มีคนตามหา ADV 350 วันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ เป็นคันแรกของ Wolfper Bike เลย แล้วเราก็จัดโปรโมชั่นสาย budget นะครับ ให้กับ ADV 350 ปี 2022 คันนี้ด้วยนะครับผม รถสวยมาก ๆ คุณผู้ชมนะ แล้วมีของแต่งนิด ๆ หน่อย ๆ มาด้วยนะครับผม ราคาดี รถสวยไม่มีล้มชนหนักใด ๆ มาทั้งสิ้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถนะฮะได้ราคาสูง ๆ นะครับ สแกน QR code บนหน้าจอของท่านมาได้เลย หรือคำบรรยายใต้คลิปเนี่ยจะมีลิงก์นะฮะ กดคลิกแล้วเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์เลยก็ได้ หรือ basic ที่สุดนะครับ เห็น ID Line ไหมครับผม @w635 แค่นี้เลยครับคุณผู้ชม @ 1ตัว W635 เราให้ราคาสูงนะครับผมรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะฮะ โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรก็ตามเรารับซื้อนะครับคุณผู้ชมครับโอเค เดี๋ยวไปชมคันนี้กันเลยดีกว่า ready go นี่ครับคุณผู้ชม ADV 350 ที่ทุกคนถามหากันมานะฮะ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าราคาคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวผมเปิดราคาไปเนี่ยว้าวแน่นอน ถูกสุดในท้องตลาดแน่นะฮะ มาดูก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยวิ่งเท่าไหร่กันนะครับ ตัวนี้เนี่ยวิ่งมา 11,797 กิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วไมล์แท้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะกันก่อนเลยนะคุณผู้ชมนะอ่ะปึ๊บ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  นี่ครับใต้เบาะเปิดค้างแบบนี้ได้เลยนะครับ มี book service นะคู่มือก็มีด้วยนะครับ book service ก็มีด้วยแล้วก็นี่ครับเขา service ตอน1,000โล5,000โลเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ 12,000 โลยังไม่ถึง แต่ว่าทางผมถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายไปให้เรียบร้อยภาษีถึง 67 นะครับผมอ่ะแล้วก็อันนี้เอาไว้อุดท่อนะครับ ส่วนตรงนี้เอาไว้เวลาออกทริปแบบนี้ครับปึ๊บนี่เห็นไหมฮะมีไฟใต้เบาะนะครับ เอาไว้ส่องสว่างตอนกลางคืนนะ แล้วเปิดกว้างแบบนี้ได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยรอเล่มนิดหนึ่งนะครับผมพอผมเพิ่งปิดเล่มเลยของกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็รอไม่นานนะฮะอาทิตย์2อาทิตย์ก็ได้แล้วนะคุณผู้ชมนะมาพูดถึงจุดพิจารณาอยู่ 2-3 ข้อแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะฮะข้อแรกเป็นข้อดีเลยแหละ จุดพิจารณาข้อแรกเลยนะครับก็คือมีไล่เม็ดคุชามอะไรพวกนี้นะครับผมเรียกว่าทำข้างนะฮะสนุกสนุกขี่มันๆนะครับผมปกติแล้ว ฟอร์ซ่า 350 หรือว่าPCX หรืออะไรพวกนี้เขาก็จะทำข้างกันอยู่แล้วเป็นธรรมดานะ automatic ของ Honda เนี่ยขี่สนุกมากๆเลย ตัวนี้เป็นเครื่อง 4 วาล์วแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ ESP Plus เห็นไหมฮะแหม ฟอร์ซ่า 350 เป็น 4 วาล์ว ESP Plus ตัว ADV 350 จะไม่ใช่ได้ยังไงนะครับบล็อกเครื่องเดียวกัน ตัวถ้อยเสียสวยงามดูดุดันมากๆนะครับ แล้วโช้คที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยเป็นโชว่าเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตัวถ้อยเสียนะครับผมท่อเดิมนะ แต่ว่ามีผ่าทุ้มนุ่มนะครับผมอันนี้ผ่าดีนะฮะผ่าดีสำนักดีนะครับผมคือทำไปเพื่ออะไรนะครับทำไปเพื่อให้กำลังแรงบิดเนี่ยไหนๆไล่ข้างแล้วนะครับให้กำลังแรงบิดเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณชอบ ท่อที่เป็นผ่าแต่ว่านุ่มไม่แว้นไม่ลั่นนะฮะคันนี้ตอบโจทย์เสียงดีมากๆเดี๋ยวผมมาเบิ้ลให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ดูว่าเสียงท่อเป็นยังไงรับได้ไหมถ้ารับได้จัดไป ถ้ารับไม่ได้ผ่านก่อนได้เลย แต่คันนี้ราคาว้าวสุดๆแน่นอนนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับคุณผู้ชมก็คือจะมีตรงนี้ฮะ ก็แต่งสวยงามนะครับผมมีประโยชน์เล็กน้อยนะครับนั่นก็คือเฉพาะคอท่อตรงนี้ครับเขาเดินเป็นสแตนเลสนะครับผมมันดียังไงคอท่อสแตนเลสนะครับมันทำให้อากาศไหลเวียนเนี่ยครับ เสียงเนี่ยมันจะหล่อมากขึ้น แต่จริงๆ อันนี้เขาก็ใส่กรองเดิมอะนะแต่ว่าใส่ตรงนี้เอาไว้นะครับผมเป็นกรองคอเลสเฉยๆนะครับในอนาคตคุณอยากจะแต่งเพิ่มนะครับทำเป็นกรองเลสไปเลยเนี่ยเสียงมันก็จะแบบหล่อมากขึ้น ระบายอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้น ท่อมันก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะแต่จริงๆ หลักการอันนี้ไม่มีอะไรเลยนะ เพราะว่ามันก็แค่เปลี่ยนจากพลาสติกเป็นสแตนเลสคุณสมบัติก็ดีมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองนะครับนี่แผงคอนะฮะ นี่ฮะ ใสๆนะครับผม stopper สวยๆนะครับตอนแรกอ่ะคือ เอาตรงๆ ผมไม่ได้ไปลองขับ ADV 350 เลยนะครับก็ผมก็เข้าใจว่าจะมี <laughs> fairing ปิดอะไรแบบนี้นะ ปรากฏว่าเฮ้ยเขาเป็นเปลือยแบบนี้เลยนะ มันเจ๋งดีนะ มันทำให้เห็นแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าแบบมีอะไรเรา service หรือว่ามันเป็นรถที่เป็นสายลุยจริงๆนะครับ ไม่ได้แบบปิดไปซะหมดทุกอย่างนะครับ ออกแนวเปลือยๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ประกับด้านซ้ายเนี่ยอย่างโหดเลย นี่ไฟ trigger ไฟ pass กดแบบนี้ได้ใช่ไหมกดค้างแบบนี้ได้ด้วยอ่ะคุณดูดิ รุ่นไหนมีอะครับ มันไม่มีนะ รุ่นอื่นๆ คือมีแค่แบบเปิดปิดค้างก็คือเป็นสวิตช์แยกออกมาเลย ตัวนี้กดกระพริบได้นะครับ แล้วก็กดค้างก็แค่เปิดอย่างเงี้ย จบเลยอะอันนี้ดีผมว่าชอบ traction control ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าอย่าง Forza 350 เนี่ย traction control จะอยู่ที่ trigger นะครับ ตรงนิ้วนะ แต่ตรงนี้กดตรงนี้ได้เลยนะครับผม แต่ตรงนี้นะครับอย่าพลาดนะ <laughs> แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟ hazard คือทุกอย่างอ่ะมาอยู่ตรง cockpit ซ้ายกันหมดเลยนะครับ ประกับซ้ายหมดเลยนะครับ อันนี้ซ้ายขวาบนล่างนี่ก็ออกแบบดีนะ คือตัว 160 ADV 160 เนี่ยมันจะมีแบบเนี้ย เป็นก้านแบบนี้แต่มันไปโผล่อยู่ตรงหน้าจอถูกไหมฮะ คือเวลาจะเลื่อนอะไรก็ต้องไปเลื่อนที่หน้าจอ แต่ตรงนี้มันอยู่ที่นิ้วซ้ายของคุณเลยอ่ะเนี่ยกดขึ้นกดลงซ้ายขวาคือมันดันอย่างนี้ได้เลย มันตอบโจทย์เหมือนเป็นจอยสติ๊กเลยนะฮะ ดีมากนะครับ Switch off run ยังมีอยู่นะครับ แต่ตรงนี้ก็จะโล้นๆนิดนึงนะ เพราะว่าเขาเอาทุกอย่างเนี่ย มากองฝั่งซ้ายหมดแล้ว โช้คหน้านะครับเหมือนกันนะฮะให้โชว่ามาตั้งแต่เดิมโรงงานเลยนะครับ ถือว่าให้มาดีมากๆนะครับ แล้วก็การ์ดแฮนด์นะเหมาะกับการเป็นสายลุยมากๆอ่ะแต่ว่ามีจุดที่ผมรู้สึกว่าตินิดนึงนะครับ คือ ADV ตัว 350 เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาน่าจะให้มาเป็นแบบชิลไฟฟ้านะครับไม่น่าให้มันชิลแบบว่ามือจับอย่างนี้เลยนะ คือ Forza 350 เป็นชิลไฟฟ้าไปแล้ว จริงๆ ADV 350 จริงๆ น่าจะออกแบบมาเป็นชิลไฟฟ้าสักนิดหนึ่ง แต่ก็เข้าใจนะครับว่าสไตล์มาเป็นแบบนี้ต้นทุนมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะส่วนบังโคลนหน้านะครับผมนี่สั้นๆ สวยๆ แบบนี้เลยไม่ได้มีการปาดแต่งแต่อย่างใดนะครับโช้คหน้าเขาจะให้มาเป็น upside down แล้วนะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นบล็อกเครื่อง 350 แก้ปัญหาเรื่องความร้อนมาเรียบร้อยมีรวงผึ้งอยู่ตรงอกล่างตรงนี้เลยนะครับ ก็คือดูดอากาศรับอากาศจากตรงใต้ท้องแบบนี้เลยนะฮะไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอน ส่วนระบบไฟนะครับเป็น LED ทั้งหมดนะคุณผู้ชม ไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยเป็น LED เช่นเดียวกันเป็น Full LED นั่นเองนะครับนี่ฮะสภาพรถโดยหลักโดยรวมเนี่ยนะฮะไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับผมยังไม่เห็นว่ามีล้มแปะด้วยนะสภาพสวยใช้ได้นะครับผมมีริ้วรอยแบบสะกิดหินหรือว่าใช้งาน ทั่วๆไปนะครับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองทะเบียนกรุงเทพนะครับโอเคนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยรถที่ร้านจบไวมากๆบางที 10-20 นาทีเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วจองกันให้ทันนะครับจองกันให้ไวอย่าง ฟอร์ซ่า 350 คันที่ผมเพิ่งลงไปนะฮะคันนั้น13 นาทีคุณผู้ชม13 นาทีนี่คือรวมโอนเงินมาแล้วด้วยนะฮะ13 นาทีจองเรียบร้อยแล้ว ADV คันนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวพอเปิดราคาปุ๊บจองให้ไวนะครับช้าอดบางทีตัดสินกันแค่1 นาทีเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองคุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกก็คือตัวนี้ไล่ระบบเบรกมาให้ใหม่แล้วด้วยใช้น้ำมันเบรกอย่างดีเห็นไหมฮะปกติต้องเป็นสีเหลืองๆทองๆนี่ครับออกเป็นแบบแดงฟอร์มูล่ามากๆเลยนะฮะสวยงามแล้วก็ เนี่ยโดยเฉพาะเบรกหน้านุ่มนวลขึ้นมากบางคนเนี่ยไม่มีแรงที่จะง้างต้องเข้าใจว่ารถมันใหญ่ขึ้นใช่ไหม พวกระยะก้านเนี่ยมันก็จะไกลขึ้นนะครับไม่มีแรงที่จะง้างแล้วแบบบีบแรงๆถูกไหมฮะถ้าได้น้ำมันเบรกดีๆแล้วไล่ให้มันนุ่มขึ้นนะครับมันจะ control รถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าว่า add ไลน์ยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรยังไงนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบ รายการดีๆแบบนี้นะครับผมชอบราคาพิเศษแบบนี้นะฮะฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมนะฮะก็จะได้เป็นกำลังใจว่ามีกำลังใจต่อไปในการหารถสวยราคาเร้าใจมาให้คุณผู้ชมกันนะครับผมไป
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม ก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ID Line นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วกดเลือกค้นหา มีให้เลือก2อย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ID Line นะครับผมคุณแค่พิมพ์ at นะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย W 6 3 5 แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
เรื่องความหล่อเหลานั้นไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับกับ ADV 350 คันนี้นะฮะและอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยก็เรียกว่าหายใจรดต้นคอกับ ฟอร์ซ่า นั่นเองนะครับก็เครื่องบล็อกเดียวกันเนาะมันก็ต้องอัตราบริโภคใกล้เคียงกันนะครับรองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอลนะฮะรูปร่างโฉบเฉี่ยวดูหล่อมากๆเอาจริงๆผมว่ามันหล่อกว่า ฟอร์ซ่า นะแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าความที่มัน service ง่ายหรือว่ามันเปลือยๆหน่อยๆเนี่ยผมกลับติดใจคันนี้นะนี่บาร์โค้ดอะไรมีครบนะ book service อะไรมีพร้อมนะครับก็ อ่ะให้ไว้ในนี้นะครับผมเป็นกระเป๋าข้างกระเป๋าข้างนี่จะมีขนาดเล็กกว่าตัว ฟอร์ซ่า 350 นี้นะฮะใส่แล้วรู้สึกว่าแบบพื้นที่มันน้อยลงเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความ จำกัดในการใช้พื้นที่ของบริเวณนี้นะฮะสิ่งที่ขี้เหร่กว่าตัว ฟอร์ซ่า 350 ก็คือชิวหน้านะฮะที่ผมติติงนะครับกับตรงนี้นะมันเล็กไปหน่อยแต่ว่า ระบบพวกแบบประกับฝั่งนี้นะครับช่วงลงช่วงล่างอะไรพวกนี้ผมว่ามันดีนะครับผมว่ามันดีกว่า ฟอร์ซ่า 350 เลยแหละเพราะว่าสิ่งที่ให้มาคือมันคือโชว่าเลยนะครับต้องเข้าใจว่าเขาต้องทำราคานิดนึงก็ให้อภัยได้กับเรื่องชิวนะครับผมที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแบบปุบปับได้เลยทันทีทันใดนะครับโอเคนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเครื่องดีกันขนาดไหนนะครับและก็เช่นเคยครับ จับคอท่อนะครับ จับถึงคอไปเลยนะครับไม่ได้จับแค่ลำนะครับผมมากดปั๊บกุญแจมาปุ๊บนี่บิดเปิดปั๊บ โอเคนะครับผมมาสตาร์ทกันดีกว่ากำซ้ายสตาร์ทขวาบุ้มนะเรียบร้อยนะครับมาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นไงกันบ้างนะครับนี่ฮะ นี่ครับเดี๋ยวบิดให้ดูนะฮะ นี่นะฮะเสียงไม่ดังไม่ลั่นขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมเสียงหล่อๆเลยนะครับระบบไฟนะมาดู ไฟเลี้ยวซ้าย นี่บนหน้าปัดหน้าจอเลี้ยวขวานะครับเดี๋ยวมาดูตัวจริงกันดีกว่านะครับ เลี้ยวซ้าย ไฟท้าย ไฟเบรก เลี้ยวขวา นี่ มาดูตรงนี้ครับ นี่ครับเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายตอนนี้ยังไม่ได้ติดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเรียกว่าเป็นไฟหรี่นะฮะ พอเปิดปุ๊บ กลัวกดไปโดนแต่นะครับเกรงใจเพื่อนบ้าน <laughs> นี่ครับ นี่สปอตไลท์ติดเลยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดปิดสวิตช์ดูนี่ มันอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับสวิตช์มันอยู่ตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ นี่ก็คือมีสวิตช์ตรงนี้เลยนะครับแยกมาให้เลยนะไปลองเล่นดูนะครับโอเคนะครับผมตัวไฟผ่าหมากนะฮะนี่ครับกดปั๊บ หรือไฟ hazard นั่นเองติดหมดเลยนะครับนี่ขวาติดเห็นไหม ซ้ายติดเห็นไหมมาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ครับติดครบนะครับคุณผู้ชมอ่ะ โอเคครับผมมาบิดคันเร่งดูรอบบนหน้าปัดหน้าจอ นี่ รอบขึ้นเรียบร้อยนะครับผมนะอ่ะความเร็วขึ้นกำซ้ายความเร็วเหลือศูนย์นี่ traction control กดปุ๊บเปิดปิดได้เห็นไหมฮะ นี่กดเปิดได้ปิดได้ปิดไปเลยก็ได้เฮ้ยเปิดครึ่งเดียวได้ด้วยเหรอโอ้โหเจ๋งอ่ะนี่ เปิดทีละครึ่งก็ได้นะแบบความรุนแรงของมันอะไรประมาณนี้นะฮะเราสามารถ control ได้นะครับอ่ะแล้วก็นี่ครับเช่นเคยนะครับกดดู average นะครับกดดู range total นะฮะนี่ average coin นะครับ30 โลลิตรก็ถือว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะคุณผู้ชมไปลองเล่นดูปุ๊บปิดปั๊บขออนุญาตดับเครื่องด้วยสวิตช์ off run ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ โอเค มาคุยกันเรื่องในส่วนของเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับผมตัวนี้ว่ามันจะเร้าใจขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ผมไปเช็คราคามาแล้วหูมีขายกันยัน160,000กว่าอะไรพวกนี้เลยนะครับในท้องตลาดเนี่ยราคาดูเดือดมากเพราะว่า ADV 350 เนี่ยในท้องตลาดหาได้ยากมากๆนะครับของมีน้อยนะราคาก็สูงมากด้วยนะครับผมแต่ตัวนี้ผมเช็คราคามาแล้วไม่มีใครขายถูกกว่านี้แน่นอนนะฮะผมเปิดราคาแค่เพียง 149,900 บาทคุณผู้ชม 149,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมนะอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทคุณผู้ชมไซส์นี้ผมก็คิดแค่500นะค่าน้ำมันค่าทางด่วนยังไม่ได้เลยนะฮะแต่ Wolfper Bike จัดให้คุณได้นะครับผมนี่เรื่องแรกเรื่องการจัดส่งปทุมธานีอยุธยาสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับผมนนทบุรีนครปฐมส่งฟรีทั้งนั้นครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับรอรับได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางให้อีกนะคุณผู้ชมนะแล้วก็อันนี้บริการที่2ตรวจเช็ค20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับนอกนั้นไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้ฟรีด้วยนะครับอันนี้เนี่ยผมถ่ายสังเคราะห์ร้อยไปให้ด้วยนะฮะเอาขี่กันมันๆสนุกๆกันไปเลยนะครับโอเคครับผมอันนี้บริการที่2ตรวจเช็ค service ให้บริการที่3คนที่ซื้อรถไม่เป็นดูรถไม่เป็นนะฮะโดยรถใหญ่ๆแบบนี้คุณอย่าเสี่ยงนะครับไม่อยากขี่ไปซ่อมไปนะฮะให้ Wolfper Bike ดูแลดีกว่าเรามีรับประกันตัวเครื่องยนต์นะครับ1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับนี่3บริการนี้ให้เป็นในราคาแค่ 149,900 บาทและมีคู่มือมี book service ของศูนย์เดิมๆไปให้ด้วยนะครับอยู่ใต้เบาะนะฮะโอเคนะครับผมราคานี้ช้าอดแน่นอนนะครับบอกได้เลยในท้องตลาดราคาแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะรถปี 2022 ด้วยใหม่ๆสดๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ 149,900 บาทครับผมเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้3ช่องทางด้วยกันจะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์ผม 064-636-3635 064-636-3635 เบอร์นี้จองก่อนได้ก่อนครับคุณผู้ชม ช้าอดแน่นอนมีคันเดียวนะครับ ADV 350 คันนี้นะฮะแล้วก็ ID Line ผม @w635 @w635 นะครับผมจำง่ายๆเลยคุณสแกน QR Code มาก็ได้ครับหรือว่าจะกดดูคำบรรยายใต้คลิปนะครับก็จะมีลิงก์ให้สำหรับแอดไลน์มาเลยนะครับผมสะดวกสบายมากๆเราบริการคุณตั้งแต่คุณยังไม่ซื้อไม่ขายกับเราเลยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นบริการหลังการขายสบายใจได้แน่นอนนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็ด้านขวาล่าง Facebook Fanpage นะครับผมชื่อ Wolfper Bike นะครับเข้า Facebook แล้วพิมพ์ Wolfper Bike เจอเลยนะเราจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนใครหารถมือ2ไว้ใช้เนี่ยนะครับไปดูได้เลยว่าคันไหนกำลังจะมารีวิวนะครับถูกตาต้องใจคันไหนทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมพ่อค้าใจดีตัวผมเองเป็นเจ้าของร้านดูแลลูกค้าเองทั้งหมดนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนครับกับ ADV 350 สวัสดีครับ